สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียน ในบทที่สองนะครับการสร้างตารางค่าความจริง ซึ่งเป็นตอนที่สี่แล้วนะครับสำหรับบทที่สองนี้ นะครับ ในการสร้างตารางค่าความจริงนะครับมันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่สำคัญนะครับเราจะมาพิจารณาดูนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับพิจารณาประพจน์ที่มีตัวเชื่อมนะครับยกตัวอย่างเช่นนิเสธของ P P และ Q พิจารณาประพจน์ที่มีตัวเชื่อมเช่น นิเสธ P P และ Q P หรือ Q นะครับ P ถ้าแล้ว Q นะถ้า P แล้ว Q P ก็ต่อเมื่อ Q หรือ P และ Q แล้ว R นะครับ เราจะเรียก P Q R นี้ว่าเป็นประพจน์ย่อย นะครับซึ่งยังไม่กำหนดค่าความจริงนะครับแล้วก็จะเรียกนะครับประพจน์ที่มีตัวเชื่อมตรงนี้ว่ารูปแบบในการพิจารณาค่า ค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์ นะครับเราจะต้องพิจารณาค่าความจริงของประพจน์ย่อย ทุกกรณีที่เป็นไปได้ เช่น ถ้ามีประพจน์เดียว นะครับเช่น P นี่ นะครับ ค่าความจริงที่จะพิจารณาก็จะมีอยู่สองกรณี ก็คือจริงกับ เท็จนั่นเองนะครับแต่ถ้ามีประพจน์อยู่สองประพจน์ นะครับอย่างเช่น P กับ Q นะครับแล้ว ค่าความจริงที่จะพิจารณาก็จะมีสี่กรณีก็คือเอาค่าความจริงของ P ซึ่งมีสองกรณีคือจริงกับเท็จ ไปจับคู่กับค่าความจริงของ Q ซึ่งมีจริงกับเท็จนะครับเอาไว้จับคู่นะครับแล้วจะได้ ค่าความจริงที่แตกต่างกันทั้งหมดสี่กรณี นะครับ ถ้ามีสามประพจน์ อย่างเช่น P Q R นะครับค่าความจริงที่จะพิจารณาก็จะมีทั้งหมดแปดกรณี นะครับนั่นก็คือการเอาค่าความจริงของแต่ละประพจน์นั้นมาจับคู่กันนั่นเองนะครับว่าเป็นไปได้ทั้งหมดกี่กรณี นะครับนะเราลองมาดูตัวอย่างนะครับเช่นถ้ามีประพจน์ P Q และ R จะมีค่าความจริงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่เราจะพิจารณามีทั้งหมดแปดกรณีดังนี้ นะครับ P ค่าความจริงของ P มีสองกรณีก็คือจริงกับ เท็จนะครับเราก็จะเอาค่าความจริงของ P นี่ซึ่งเป็นจริงนี่ไปจับคู่กับค่าความจริงของ Q นะครับก็คือจริงกับเท็จ นะครับเสร็จแล้วก็เอาค่าความจริงของ P ซึ่งเป็นเท็จไปจับคู่กับค่าความจริงของ Q ก็คือจริงกับเท็จอีก นะครับทีนี้ R ล่ะนะครับก็เอาค่าความจริงของ Q ซึ่งเป็นจริงนี่ไปจับคู่กับค่าความจริงของ R ก็คือจริงกับเท็จ นะครับทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จับคู่กันเท็จก็ไปจับคู่กับจริงกับเท็จของ R จริงของ Q ตรงนี้ก็ไปจับคู่จริงกับเท็จของ R แล้วก็เท็จของ Q ก็ยังก็ไปจับคู่กับจริงกับเท็จของ R เหมือนกันก็จะได้ครบทั้งหมดแปดกรณีนะครับดังตารางต่อไปนี้เรามาสร้างเป็นตารางกรณีที่หนึ่ง นะครับ กรณีที่สองนะครับ ก็เป็นอะไรครับจริงจริงเท็จกรณีที่สองกรณีที่สามครับ เท็จจริงเท็จจริงก็จะได้ตรงนี้นะครับ กรณีที่สี่จริง นะครับจริงเท็จเท็จ นะครับกรณีที่สี่ กรณีที่ห้านะครับตามตารางเท็จจริงจริงนะครับเป็นกรณีที่ห้ากรณีที่หกเท็จจริงเท็จนะครับ กรณีที่เจ็ดเท็จเท็จจริง กรณีที่แปด เท็จเท็จเท็จ นะครับ ดังนั้นสามารถสรุปได้ในนี้ก็คือถ้ามีประพจน์ย่อย n ประพจน์ เราก็จะจับคู่ค่าความจริงได้ทั้งหมดสองยกกำลัง n กรณี นะครับ ยกอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับมีเรามีประพจน์ย่อยอยู่สามประพจน์ นะครับสามประพจน์ก็คือ พี คิว อาร์ เราจะจับคู่ค่าความจริงได้ทั้งหมดสองยกกำลังสามกรณีก็คือเท่ากับแปด นะครับก็คือเท่ากับแปด ไปดูตัวอย่างนะครับกำหนดให้ พี คิว เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของ P แล้ว Q แล้วนิเสธ P และนิเสธ Q นะครับก่อนอื่นเราจะต้องมาพิจารณาก่อนว่ามันมีประพจน์ทั้งหมดอยู่กี่ประพจน์นะครับ จาก รูปแบบประพจน์นี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีประพจน์ทั้งหมดอยู่สองประพจน์ก็คือมี P P นี่ถ้าปรากฏอยู่กี่ที่ก็แล้วแต่เราจะนับเป็นหนึ่งประพจน์ นะครับ Q เหมือนกันไม่ว่าจะปรากฏอยู่กี่ที่ก็ตามเราก็จะนับเป็นหนึ่งประพจน์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับรูปแบบของพจน์นี้ก็จะมีประพจน์ทั้งหมดสองประพจน์ก็คือ P กับ Q จึงจับคู่ค่าความจริงได้ทั้งหมดเป็นสองยกกำลังสองเท่ากับสี่กรณีนะครับเราก็จะมาสร้างตารางค่าความจริงได้ทั้งหมด สี่ตารางนั่นเอง นั่นก็คือ จริงจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จเท็จ นะครับเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาพิจารณาว่าเราจะสร้างตารางอะไรเพิ่มขึ้นอีกมาอีกนะครับอ่าเราก็มาตรวจสอบดูอ่ามันมีนิเสธ P นะครับเราก็สร้างตารางนิเสธ P เพิ่มขึ้นมานะครับตรวจสอบอีก นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีนิเสธ Q นะครับนิเสธ Q เราก็เลยสร้างตารางนิเสธ Q ขึ้นมาอีกนะครับตรวจสอบอีกนะครับเราจะเห็น P แล้ว Q ตรงเนี้ยนะครับเราก็สร้าง ตาราง P แล้ว Q ขึ้นมานะครับอีกตารางหนึ่งก็คืออะไรครับ อ่าก็คือช่อง ของตารางนิเสธ P และนิเสธ Q นะครับสร้างขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็จับมารวมกันอันสุดท้ายนะครับก็คือ ถ้า P แล้ว Q แล้วนิเสธ P และนิเสธ Q นะครับก็จับมารวมเป็นอันสุดท้ายนะครับเสร็จแล้วก็พิจารณาค่าความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ตอนแรกมาดูนะครับนิเสธ P เราจะทำช่องนี้นิเสธ P หมายถึงค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกับ P นั่นเองนะครับจากตรงนี้ถ้า P เป็นจริงนะครับนิเสธ P ก็จะเป็นเท็จนะครับเราก็เติมเข้าไป ต่อมา ถ้า P เป็นเท็จนิเสธ P ก็จะเป็น จริงนะครับ ต่อมามาดูอีกช่องหนึ่งนะครับอ่าช่องนิเสธ Q นะครับนิเสธ Q ก็ทำนองเดียวกันนะครับก็คือค่าความจริงจะต้องตรงกันข้ามกับ อะไรครับ Q นั่นเองอ่าเราไปดู ถ้า Q เป็นจริงนะครับในแถวที่หนึ่งกับแถวที่สามเนี้ยนะครับนิเสธ Q ก็ต้องเป็นเท็จ นะครับมาดูอีกนะครับแถวที่สองกับแถวที่สี่ Q เป็นเท็จเพราะฉะนั้นนิเสธ Q ก็ต้องเป็นจริง นะครับต่อมามาดูช่องเนี้ยนะครับสดมนี้สดมนี้หรือคอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์ P แล้ว Q นะครับคอลัมน์ P แล้ว Q จำได้ไหมครับ P แล้ว Q นี่จะเป็นเท็จ มีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือหน้า จริงหลังเท็จนะครับหน้าจริงหลังเท็จมันจะได้ เท็จนะครับ นอกนั้นจะเป็นจริงหมดนอกนอกนั้นเป็นจริงหมดนะครับต่อไปมาดูคอลัมน์นี้นิเสธ P และนิเสธ Q เนื่องจากมันเชื่อมด้วยและนะครับเชื่อมด้วยและมีข้อสังเกตนะครับสองข้อข้อที่หนึ่งก็คือ นะครับถ้าหน้าจริงหลังจริงมันจะเป็นจริงก็คือเป็นจริงเพียงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือหน้าจริงหลังจริงเรามาตรวจสอบว่า ตัวสดมของนิเสธ P กับนิเสธ Q อันไหนบ้างนะครับที่เป็นหน้าจริงหลังจริงนะครับอ่าเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับเป็นหน้าจริงหลังจริงแถวนี้มีไหมแถวนี้เป็นหน้าจริงหลังเท็จไม่ใช่ตรงนี้เป็นหน้าเท็จหลังจริงไม่ใช่ตรงนี้เป็นหน้าเท็จหลังเท็จเพราะนั้นมีอยู่แค่แถวสุดท้ายแถวเดียวที่เป็นหน้าจริงหลังจริงนะครับมันก็จะได้จริงนอกนั้นอีกสามแถวนะครับก็จะเป็นเท็จเนี่ยง่ายๆอย่างนี้นะครับต่อมามาพิจารณานะครับตัว คอลัมน์สุดท้ายตรงนี้นะครับคอลัมน์สุดท้ายก็ทำทำนองเดียวกันนะครับคอลัมน์สุดท้ายเราก็จะมอง P แล้ว Q เป็นตัวหน้าเพราะว่ามันเชื่อมด้วยถ้าแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็มองนิเสธ P และนิเสธ Q เป็นตัวหลังนะครับเพราะมีตัวเชื่อมอยู่สองตัวเราก็จะมองเป็นหน้ากับหลังนะครับเรามาสังเกตดูเชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนเดิมนะครับเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็คือจะมีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นที่ เป็นเท็จนะครับก็คือหน้าจริงหลังเท็จเราไปตรวจสอบว่ามีอันไหนบ้างที่เป็นหน้าจริงหลังเท็จตรวจสอบดูครับ ก็จะได้แถวที่หนึ่งกับแถวที่สามที่เป็นหน้าจริงหลังเท็จนะครับเราก็ใส่ลงไปเป็นเท็จนะครับนอกนั้นไม่มีนอกนั้นไม่มีก็ต้องเป็นจริง โอเคนะครับตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นตารางค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์ P แล้ว Q แล้วนิเสธ P และนิเสธ Q นะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกรณีที่ถ้ามันมีอยู่สามประพจน์นะครับกำหนดให้ P Q R เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริงของ Q แล้วนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ R และ นิเสธ Q นะครับก่อนอื่นเรามาตรวจสอบก่อนว่านะครับมันมีประพจน์ย่อยอยู่กี่ประพจน์ นะครับมาดูซิอ่ามันมี P อันนึงใช่ไหมครับ P อันนึงแล้วก็มี Q Q ปรากฏสองที่ก็นับเป็นหนึ่งอัน นะครับแล้วก็มี R นะครับแสดงว่ามีประพจน์ย่อยอยู่สามประพจน์ นะครับเพราะนั้นนะ เมื่อมันมีประพจน์ย่อยทั้งหมดสามประพจน์นะครับจึงจับคู่ค่าความจริงได้ทั้งหมดสองยกกำลังสามเท่ากับแปดกรณีนะครับได้ทั้งหมดแปดกรณีสองยกกำลังสามก็คือสองคูณสองคูณสองนะครับสองคูณกันสามตัวเท่ากับแปดกรณีอ่ะเราก็มาเริ่มเขียนเลยนะครับสร้างตารางขึ้นมาวิธีการง่ายๆที่จะทำให้เป็นแปดกรณีนะครับตัวแรกนะครับ อ่ะเราจะทำเป็นจริงสี่จริงสี่ตัวแล้วก็เท็จสี่ตัวนะครับแถว อ่ะสดมแรกของ P นะครับ จริงสี่เท็จสี่ครบแปดแล้วนะครับส่วน Q เราก็จะใช้วิธีการหารนะครับตอนแรกมันเป็นจริงสี่เท็จสี่แล้วก็สองไปหารสี่มันก็จะเหลือเป็นสองเราก็จะสลับกันไปก็คือจริงสองเท็จสองจริงสองเท็จสองนะครับ อันสุดท้ายนะครับที่เป็น R ตัวนี้ เนื่องจาก Q นั้นมันเป็นทีละสองนะครับจริงสองเท็จสองจริงสองเท็จสองแล้วก็สองไปหาร สองมันก็จะเป็นหนึ่งก็กลายเป็น R ก็จะเป็นสลับกันไประหว่างจริงเท็จจริงเท็จนะครับจริงเท็จจริงเท็จสลับกันไป นะครับ ถัดมาเราก็มาพิจารณาดูนะครับในรูปแบบนี้ว่ามันมีอะไรที่จะเพิ่มลงไปในตารางของเราได้อีกนะครับมาพิจารณาว่ามันมีนิเสธใช่ไหมครับอ้าวนิเสธมีนิเสธ P นะครับเราก็เติมเข้าไปมีอะไรอีกครับ มีนิเสธ Q ตรงนี้เราก็เติมเข้าไปอีกแล้วก็มีอะไรครับตรงเนี้ย อ่าเราจะมาแยกกันระหว่างตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับเราก็ดูตรงนี้อันแรกก็คือ Q แล้วนิเสธ P นะครับเราก็ เพิ่มตารางนี้เข้ามาอีกอันก็จะเป็น R และนิเสธ Q นะครับเราก็เพิ่มเข้ามานะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น ตัวรวมตรงนี้นะครับใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาค่าความจริง ต่อมานะครับเราจะมาพิจารณาค่าความจริงนะครับของแต่ละสดมนะครับแต่ละช่องตรงนี้นะครับมีกี่ช่องที่ยังว่างอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ทำช่องแรกก่อนนิเสธ P จำได้นะครับนิเสธ P ก็คืออะไรก็คือค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกับ P นะครับค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกับ P อ้าวมาดูนะครับ เนื่องจาก P ตรงนี้ช่องแรกเนี่ยมีจริงอยู่สี่ตัวนะครับมีจริงสี่ตัวเพราะฉะนั้นค่าความจริงของนิเสธ P ก็จะเป็นเท็จ นะครับถัดมานะครับค่าความจริงของ P มันมีเท็จสี่ตัวนะครับสี่แถวสุดท้ายเพราะฉะนั้นค่าความจริงของนิเสธ P ก็จะเป็นจริงนะครับต่อไปสดมที่ห้าตรงนี้นะครับสดมที่ห้า นะครับนิเสธ Q เราก็ไปเปรียบเทียบกับสดมที่สองใช่ไหมครับสดมที่สองค่าความจริงของ นิเสธ Q นั้นจะต้องตรงกันข้ามกับค่าความจริงของ Q นะครับ เราไปดูเป็นคู่ๆแล้วกันคู่แรก นะครับเป็นจริงนะครับจริงมีอะไรบ้างมีแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่ห้ากับแถวที่หก เพราะฉะนั้นนิเสธ Q ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าความจริงเป็นตรงข้ามก็คือเท็จ นะครับต่อไปไปดูแถวที่สาม สี่กับเจ็ด แปดมันเป็นเท็จทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นสาม สี่กับเจ็ด แปดก็จะกลายเป็นจริงนะครับนี่ก็ง่ายๆ ต่อไปเราก็จะมาทำคอลัมน์ที่หกครับคอลัมน์ที่หกตรงเนี้ย นะครับว่าค่าความจริงที่เกิดขึ้นเป็นอะไรคอลัมน์ที่หกนั้นนะครับมันจะเป็นเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับถ้าแล้วมันก็เป็น Q ใช่ไหม อ่ะ Q แล้วนิเสธ P Q คือสดมไหนครับ Q คือสดมที่สองนิเสธ P คือสดมที่สี่นะครับเราก็จะดูสดมที่สองกับสดมที่สี่นะครับโดยที่สดมที่สองนั้นจะเป็นตัวหน้านะครับสดมที่สี่เป็นตัวหลังสำคัญนะครับถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วนี่ตัวหน้าตัวหลังนี่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่ามีตัวหนึ่งก็คือถ้าหน้าจริงหลังเท็จมันจะได้เท็จถ้าไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จมันจะออกมาเป็นจริงนะครับเราก็ไปตรวจสอบว่าอันไหนบ้างที่มีหน้าจริงหลังเท็จเราก็จะเห็นว่าแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองใช่ไหมครับแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองที่เป็นหน้าจริงหลังเท็จมาดูแถวที่สามมีใช่ไหมครับไม่ใช่แถวสี่แถวห้าใช่ไหมไม่ใช่แถวหกก็ไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จแถวเจ็ดไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จแถวแปดไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จดังนั้น แถวที่สามถึงแถวที่แปดก็เลยกลายเป็นจริงทั้งหมดเนี่ยง่ายๆอย่างนี้นะครับต่อไปมาดูคอลัมน์ที่เจ็ดนะครับคอลัมน์ที่เจ็ดนะครับก็คือรูปแบบของพจน์ R และนิเสธ Q R และนิเสธ Q นะครับมันไปตรงกับอะไรครับ R ก็คือสดมที่ สามหรือคอลัมน์ที่สามนะครับส่วนนิเสธ Q ก็คือคอลัมน์ไหนครับคอลัมน์ที่ห้านะครับก็คือสามกับห้ามันเชื่อมด้วยและ จำได้ไหมครับถ้าเชื่อมด้วยและ นะครับเป็นจริงมีเพียงกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังจริงก็คือต้องจริงทั้งคู่ถึงจะได้จริง ถ้าไม่ใช่จริงทั้งคู่มันจะออกมาเป็นเท็จ หรืออีกกรณีหนึ่งที่สังเกตก็คือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จ ก็สรุปมาว่าเป็นเท็จได้ทันทีอ้าวเราไปตรวจสอบแบบกรณีแรกนะครับข้อสังเกตอันแรกก็คือไปดูว่ามันมีอันใดบ้างนะครับคู่ไหนบ้างที่เป็นจริงๆนะครับเราจะตอบจริงอ้าวเราสังเกตดูก็จะเป็นแถวที่ สามใช่ไหมครับแถวที่สามเป็นจริงๆแถวไหนอีกครับแถวที่ เจ็ดนะครับมีสามกับเจ็ดนะครับที่เป็นจริงๆนะครับหน้าจริงหลังจริงนะครับนอกนั้นไม่มีเพราะเมื่อนอกนั้นไม่มีนอกเหล่านั้นก็ต้องเป็น เท็จทั้งหมดนี่ง่ายๆดูแบบนี้นะครับวิธีการดูจะทำได้เร็วขึ้น นะครับต่อไปไปดูที่คอลัมน์ที่แปด คอลัมน์ที่แปดนะครับ มันก็จะเป็นอะไรครับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P นะครับคอลัมน์ที่แปดมันเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมันก็เกิดจาก คอลัมน์ที่หกนะครับเชื่อมด้วยคอลัมน์ที่เจ็ดเราก็มาดูสองช่องนี้ที่เราทำมาแล้วสองช่องนี้นะครับเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อวิธีการ ดูตารางตรงนี้เราก็จำง่ายๆก็คือ นะครับถ้าค่าความจริงเหมือนกันมันจะได้จริงถ้าค่าความจริงต่างกันมันจะได้เท็จ ก่อนอื่นเราไปเช็คก่อนนะอ้าวอันไหนที่เหมือนกันบ้างมีแถวไหน นะครับแถวที่หนึ่งถึงแปดนี่มีแถวไหนที่มันเหมือนกัน ปรากฏว่าเราไปตรวจสอบแถวที่หนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเท็จเท็จแถวที่สองก็เหมือนกันอีกใช่ไหมครับแถวที่สามก็เหมือนกันก็คือจริงๆมีอีกไหมครับไล่ลงไป อ้าวมีอีกคือคือแถวที่เจ็ดแสดงว่าแถวที่เหมือนกันมีหนึ่ง สอง สาม เจ็ดพวกนี้จะต้องได้เป็นจริง นอกนั้นไม่เหมือนมันก็คือต่างจะได้เท็จนะครับก็ เติมเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตารางค่าความจริงของ Q แล้วนิเสธ P ก็ต่อเมื่อ R และนิเสธ Q นั่นเองนะครับ ครูก็ขอ จบการนำเสนอเรื่องการสร้างตารางค่าความจริงนะครับในตอนที่สี่ นะครับตรงนี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ